Tier list ผู้เล่นที่เรียนรู้ไวมากที่สุดใน Blue Lock จะมีใครกันบ้างและเป็นยังไงกันบ้างก็ไปรับชมคลิปกันเลยนะครับผม โดยคลิปนี้เนี่ยจะเป็นในส่วนของ part สองของ tier list นี้นะ ถ้าใครยังไม่ได้ดู part แรกเนี่ยก็สามารถไปดู part แรกกันก่อนได้นั่นเองนะครับผม โดย part แรกเนี่ยนะครับผมจะทำการปักให้ตรงตัว i ตอนนี้เลยนั่นเองนะครับผมนี่เห็นไหมมันขึ้นมาแล้วนะครับผมสามารถกดดูได้เลยนั่นเองนะครับ จะเป็นไงก็ไม่เป็นการไปรอช้านะครับ เข้าคลิปไปเลยแล้วกันนะครับผม
สวัสดีครับผม DarkHeart ผมทำคอนเทนต์เกี่ยวกับอนิเมะ มังงะ การ cast เกม แล้วก็ lookism นั่นเองนะครับผม ส่วนใหญ่จะทำเป็นแนว tier list หรือไม่ก็การวิเคราะห์นะ ก็เรียกได้ว่าถ้าใครที่ชอบคอนเทนต์แนวนี้เนี่ยสามารถกดติดตามช่องผมไว้ได้เลยนะครับผม แล้วก็ตามที่เห็นนะครับ Discord นะครับผม ถ้าใครอยากที่จะเข้ามาทำการคุยกับผม หรือว่าทำการในส่วนของ suggest content นะครับ หรือว่าแนะนำคอนเทนต์เนี่ย สามารถเข้ากันมาได้เลยนะครับ เข้ามาเถอะนะผมไหว้นะครับผม ไหว้นะครับไหว้จริงๆนะครับผมก็เอาเป็นว่าไปเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับ เข้าคลิปกันเลยแล้วกันนะครับผม
อ่ะโอเคเรียกได้ว่าผมก็ย้ายนี่เห็นไหมมาหมดแล้วนะสำหรับเราตัวประกอบทั้งหลายนะคิดว่าเออใช่ผมพูดอีกรอบ part ก่อนผมแม่งพลาดลูกพี่กากามารุกูไปรอบนี้ไม่พลาดแน่นอนนะครับยังอยู่เนี่ยยังอยู่ตรงนี้นะครับผม ไอคลิปก่อนๆแม่งผมพลาดกากามารุเศร้าอะนะครับก็เรียกว่านั่นแหละนะครับผมไปจัดไปนะครับต่อกันนะครับกับนิโกะนิโกะเนี่ยโอ้โห ได้อิซึงิเอาเองนะเออนะครับผมก็ตามที่เจ้าตัวบอกนะว่าขอบคุณอิซึงินะครับไม่งั้นก็คงตกรอบไปแล้วนะครับในรอบสูงๆเนาะเออนะครับแต่ว่าที่เรามาจนถึงปัจจุบันได้ก็เพราะอิซึงิมา awake นั่นเองนะครับผมจนปัจจุบันเนี่ยใช้ Meta Vision ได้แล้วแล้วก็ค่าตัวก็เรียกได้ว่าไม่ได้กระจอกเลยนะครับก็เลยรู้สึกว่าเออยังไงซะก็ต้องให้อยู่นี่อยู่แล้วนะครับสำหรับระดับเรียนรู้เร็วใช้ได้นะหรือไม่อาจจะให้เรียนรู้โคตรไวที่ผมก็ลังเลอยู่เหมือนกันนะเว้ย คือมันปลดล็อก Meta วิอ๋อเออว่ะนิโกะมันเด็กมากเลยใช่ไหมอายุเหมือนมันจะน้อยกว่าเพื่อนมันด้วยใช่ไหมมันก็น่าจะเป็นเรียนรู้โคตรไวนะถ้าเกิดสมมุติว่าสมมุติว่าแบบมีเวลาอีกปีสองปีมันอาจจะเก่งกว่านี้เลยก็ได้นะครับก็เลยรู้สึกว่าอ่ะโอเคให้มันเรียนรู้โคตรไวไปก็แล้วกันนะอีกหนึ่งตัวเนาะ ต่อมาอ่ามาแล้วครับกับที่ผมล้อแม่งเรื่อยๆในช่วงนี้นะครับกับเอ่ออายาโนะอิซังินะ <laughs> ก็ไปเลยนะครับสำหรับเอ่อเป็นอัจฉริยะแห่งการปรับตัวใช่ไหมเรียกได้ว่าผมก็ลังเลนะว่าระหว่างจะให้มันอยู่ในอัจฉริยะระดับปีศาจไปเลยหรือเปล่านะเพราะว่ามันเป็นถึงอัจฉริยะแห่งการปรับตัวเลยนะเว้ยมันก็ต้องเรียนรู้โคตรไวอยู่แล้วนะครับแต่ว่าดูจากทรงเนี่ยมันก็จะมีตัวละครบ้าๆบางตัวนะครับอย่างเช่น <laughs> ก็ก็มันก็ไม่น่าจะหลุดพ้นนอกจากมึงได้นะก็เลยเรียกได้ว่าลังเลเหมือนกันนะแต่ว่าถ้าให้เทียบอะระหว่างอิซังิกับพวกแบบที่เหลือพวกนี้ผมมองว่ายังไงอิซังิแม่งก็เหนือไปอีกขั้นแบบว่าเผลอๆเกินขั้นด้วยนะครับก็เลยยังไงก็ต้องให้อยู่แล้วนะครับสำหรับอิซังิเป็นอัจฉริยะระดับปีศาจไปนั่นเองนะครับในด้านพรสวรรค์แล้วก็การปรับตัวนะเพราะว่าอิซังิเนี่ยเรียกได้ว่าอ่าผมพูดผิดไม่เชิงพรสวรรค์ปรับตัวเฉยๆนะครับหรือใครจะคิดว่าเป็นพรสวรรค์ก็ได้นะแล้วแต่เลยนะครับก็สาเหตุนะง่ายๆนะเพราะว่าอิซังิเนี่ยความจริงตอนแรกอ่ะมันเป็นผู้เล่นที่เรียกได้ว่า ก็ เราไม่รู้อะไรเยอะใช่ไหมแต่ก็เห็นว่ามันเหมือนจะเก่งแต่ก็อยู่ในระดับแบบว่าปานกลางไม่ได้ดูจะเวอร์อะไรขนาดนั้นแล้วสุดท้ายก็เหมือนว่าจะไปแพ้กับคีระใช่ไหมในรอบท้ายเพราะว่าดันสึกไปส่งบอลให้เพื่อนนะก็เลยรู้สึกว่าอิซางิเนี่ยตอนแรกมันเหมือนจะเป็นผู้เล่น mid mid เว้ยแต่หลังจากที่ได้มา Blue Lock อ่ะแล้วแบบเหมือนมันโดนเส้นไงเออมันเข้าเส้นนะครับ Blue Lock นี่แหละที่ของกูนะครับก็เลยทำให้เรียกได้ว่าโอ้โห awake เลยนะแล้วก็พัฒนาเรื่อยๆเลยถ้าเกิดจะไม่ให้เรียนรู้โคตรไวก็ไม่รู้ว่าจะให้ตรงไหนแล้วนั่นเองนะครับผมสำหรับอิซางินะอ่านะครับผม ต่อมาตามมาติดๆเลยนะครับกับเอ่ออิโตชิรินนะครับผมนะก็อิโตชิรินหรือว่ารินอิโตชิเนี่ย มันเป็นอัจฉริยะอยู่แล้วนะครับตั้งแต่เด็กเลยคือแม่งเก่งฟุตบอลมากๆอยู่แล้วนะพอมา Blue Lock ความสามารถก็ awake ขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆเข้า four ก็เป็น four สุดขี้โกงสุดอันตรายที่หนึ่งสิบเอ็ดอะบอกเลยนะครับหนึ่งสิบไม่กูให้เพื่อนร่วมทีมด้วยเพราะว่าแม่งเอ่อเลี้ยงบอลไม่ส่งหาอะไรเลี้ยงหมดไม่สนลูกใครนะครับก็เลยรู้สึกว่ามันเป็นอัจฉริยะระดับปีศาจเป็นแน่นอนนะครับอีกตัวหนึ่งเลยนะข้างอิซึงิไปเลยนั่นเองนะครับเดี๋ยวเราเข้ามาจัดตอนท้ายเนาะว่าใครอยู่ไหนนะต่อมากับอาริวอาริวเนี่ยก็ รอดมาถึงจุดนี้ได้นะครับแต่ว่ารู้สึกว่าตอนภาค Uber ผมส่วนตัวนะยอมรับจำไม่ค่อยได้ว่ามันทำอะไรบ้างแต่จำได้ไหมที่เราจัดค่าตัวกันไปโอ้โหอาริวค่าตัวมันสูงกว่าที่คิดนะก็เลยรู้สึกว่าเอ้ยหรือว่าอาริวมันมันก็จะใช้ได้เหมือนกันว่าแต่ว่าเราแค่ลืมอะไรประมาณเนี้ยก็เลยตอนเนี้ยตอนนี้นะขออนุญาตนะให้เรียนรู้เร็วใช้ได้ไปก่อนเพราะว่าผมลืมอ่ะพูดตามตรงก็คือจำไม่ได้แล้วว่ามันพัฒนาด้านอะไรนะครับรู้แค่ว่าในฐานะกองหลังมันถือว่ามีประโยชน์มากๆเพราะแขนขามันยาวมันกันลูกได้แบบว่าดีกว่าเพื่อนเขาอยู่แล้วนะครับแล้วก็ ด้วยความที่ว่าอีกอย่างหนึ่งครับแขนขามันยาวก็การวิ่งเนี่ยมันก็จะ easy กว่าชาวบ้านเขาใช่ไหมเออนะครับผมอันนี้ผมไม่รู้ว่ามันอ่าจะเกี่ยวอะไรมากน้อยในเวิร์ด Blue Lock ขนาดนั้นหรือเปล่านะแต่ได้คิดกันง่ายๆก็แบบคือตัวแขนขามันยาวอ่ะคือมันอารมณ์เหมือนแบบคนตัวใหญ่กับคนตัวเขาเรียกอะไรนะมันไม่เชิงอ่ะเหมือนแบบว่า เอาอ่ามดกับคนอย่างเงี้ยคือสมมุติว่ามดมันสามารถวิ่งได้ไวกว่าคนใช่ไหมแต่ไอพอคนมันตัวใหญ่กว่ามันก้าวทีเดียวมันก็ไปไกลแล้วนะครับก็รู้สึกว่าอาริวเนี่ยอาจจะมีข้อเด่นนะครับผมที่ตรงนั้นอาจจะได้เปรียบด้วยหรือเปล่านะครับการปะทะกันในอากาศมันก็ถือว่าใช้ได้นะครับก็เลยรู้สึกว่า สรุปกูจะให้อยู่ tier ไหนดีวะ สำหรับอาริวอ่ะเห็นคนพูดถึงมันก็เยอะอยู่เหมือนกันนะขอให้เรียนรู้เร็วใช้ได้อ่ะอันนี้เป็นกรณีพิเศษเลยผมให้มันเรียนรู้เร็วใช้ได้เป็นต้นๆเลยแล้วกันนะเป็นต้นๆเลยนี้แบบว่ากรณีพิเศษเลยนะนะครับที่ผมจะระบุเลยว่าผมให้อาริวเนี่ยเป็นหนึ่งในเรียนรู้เร็วใช้ได้ที่เร็วที่สุดในหมู่เพื่อนมันเลยแล้วกันนะครับผมคู่ไปกับอีกตัวหนึ่งซันเทสึนะซันเทสึแล้วกันนะครับผมนะอ่ะประมาณนั้นเนาะโอเคครับต่อมากับโอ้โหมาแล้วลูกพี่เรา เอ่อพูดยากเลยว่ะ เพราะว่ากากามารุมันเป็นประตูใช่ปะฉะนั้นตำแหน่งเนี้ยมันก็เลยค่อนข้างที่จะยาก แต่เอาง่ายๆนะ คือถ้าสมมุติว่าตอนแรกอ่ะ คือคือไอ้ Blue Lock เนี่ยมันคือการรวม striker ใช่ป่ะ ถ้าเกิดสมมุติตอนแรกมึงเป็น striker แล้วอยู่ดีมึงโดนสับเป็นประตูแล้วมึงทำได้ดีขนาดเนี้ย ก็มันก็ต้องให้เรียนรู้โคตรไวอยู่แล้วป่ะวะ คือมันเป็นประตูอันดับหนึ่งใน Blue Lock เลยนะเว้ย ทั้งๆที่แม่งไม่เคยเป็นประตูมาก่อนอ่ะ มันจะมีคำอะไร เรียกได้ว่าเอาจริงๆจะให้เป็นอัจฉริยะระดับปีศาจได้เลยนะ คุณคิดสภาพอ่ะ คุณเตะบอล คุณแม่งเป็นคนเตะมาแบบตลอดทั้งชีวิตอ่ะ อยู่ดีๆมา Blue Lock ก็ยังเป็นนักเตะอยู่นะ แต่อะไรครับ พอมาภาค มาภาค ยู ยี่สิบ ดีเอโกแม่งสั่งให้กูไปเป็นประตู แล้วกูได้ฝึกแป๊บเดียวนะครับ แล้ว แล้วด้านคันลูกได้โคตรโหด เพราะว่าความสามารถด้านแบบว่าเขาเรียกว่าอะไร sense ของมัน แล้วก็แบบว่าความยืดหยุ่นน่ะ แม่งคือโคตรสุดยอด กลายเป็นว่าแบบแม่งเป็นประตูแล้วรุ่งมากๆเฉยนะครับ จนกูก็งงแล้วว่าจะให้มึงอยู่ tier ไหนดีนะครับ ในการจัดครั้งนี้นะ ส่วนตัวนะ ว่ากันตามตรงอ่ะ ผมมองว่ามันเป็นอะไรที่เวอร์มากเว้ย เพราะมันเหมือนจะรู้สึกนะส่วนตัวคิดว่ามันน่าจะนับจากศูนย์เลยป่ะ ผมไม่ได้เล่นบอลไง ก็เลยคิดว่า เอ่อ อันเนี้ยถ้าที่ผมรู้นะ ก็คือถ้าคุณเล่นเป็น striker อ่ะ คุณก็ไม่น่าจะฝึกเป็นประตูป่ะ ใช่ไหมจริงถ้าคุณแบบว่าติดเป็นนักแข่งอ่ะ เพราะว่าคือไอเอโกะเนี่ยมันเอาพวกแบบแนวหน้ามาทั้งนั้นเลยนะเว้ย มันไม่ได้แบบเอากีกี้ก๊อกๆนะ ก็รู้สึกว่าถ้ามาเอาแนวหน้า พวกแนวหน้ามันก็น่าจะหลักๆ ฝึกพวกแบบว่ายิงประตูเลี้ยงบอลอะไรอย่างงี้ แบบว่าพวกซักษะอ่าเขาเรียกว่าอะไรทักษะ striker แล้วใช่ป่ะ ฉะนั้นเนี่ยอยู่ดีๆแบบกากามารุโดนโยนมาเป็นผู้เล่นประตู แล้วก็คือแบบเรียนรู้โคตรไวจนปัจจุบันแม่งแบบว่าบล็อกยันบาโลได้อะคือแบบ แม่งสุดมากนะครับสำหรับกากามารุ ฉะนั้นให้ไปเลยนะครับกับอัจฉริยะระดับปีศาจเหมือนจะอวย แต่พูดตามตรงผมว่าแม่งเรื่องจริงว่ะ เออ มันเป็น striker โดยตลอดอยู่ดีเป็นประตูแม่งทำได้ขนาดนี้คือเวอร์มากนะครับ ก็ให้ไปเลยนะสำหรับตรงนี้นะกากามารุเนาะ ต่อมากับซาเอะอันนี้ง่ายๆเลย มันเป็นพี่ลิน แต่ว่าบอกว่าแป๊บเดียวนะครับ คือคือมันเป็นพี่ลินผมจำไม่ได้ว่าประมาณกี่ปี แต่ไม่ห่างกันมากหรอก ไม่ไม่น่าห่างกันขนาดนั้นนะครับ แต่ว่าแม่งพูดตามตรงนะ ในหมู่ new gen อ่ะผมให้ซาเอะน่าจะเก่งสุดแล้ว เก่งกว่าไกเซอร์ เก่งกว่าทุกตัว เก่งกว่าทุกคนดอนอะไรอย่างเงี้ย แม่งเก่งกว่าหมดเลยนะครับ เพราะอะไร เพราะว่าซาเอะคุณเห็นในภาค ยู ยี่สิบ ปะ คือแม่งโคตรโหด และนั่นคือมันไม่ได้เอาจริงเลยแม้แต่นิดเดียว พูดตามตรงจังหวะเดียวที่มันเอาจริงเลยนะ หรือว่าเข้าโฟอ่ะ คือมันไม่ได้รับการยืนยันอย่างเป็นทางการนะเว้ย แต่ว่าพอเห็นตามันเป็นสีดำอ่ะ ผมก็เลยคิดว่ามันน่าจะเข้าโฟ คือตอนนี้มันเลี้ยงบอลแข่งกับลิน ซึ่งมันเข้าแป๊บเดียว แล้วมันก็เหมือนจะออกด้วยนะครับ ก็เลยรู้สึกว่าไปไปมาๆเอาจริงๆซาเอะนี่มันมันถือมันเก่งมาก คือมันกักฝีมือตัวเองมากอะนอกจากจะไม่ยิงประตูเองแล้วในแมตช์ ยู ยี่สิบ ทั้งที่มีโอกาสยิงหลายรอบอะแม่งยังแบบกักฝีมือในการแบบว่าเป็นกองกลางเข้าไปอีกขั้นด้วยการแบบว่าเหมือนแบบเข้าสมาธิไม่ได้แบบพวกมึงอ่อนแอเกินไปไปไอ้พวกญี่ปุ่นอะไรอย่างเงี้ย จนมาต้องมาเจอกับลินหรือว่าตอนช่วงท้ายๆแบบว่าอยากเอาจริงเพื่อปิดเกมขึ้นมานะครับสุดท้ายก็ปิดไม่ได้นะ เพราะว่าแน่นอนถ้าปิดได้มันก็ชิบหายหมดนะครับสำหรับ <laughs> ซีรีส์ Blue Lock นะ ก็เลยนั่นแหละนะครับสำหรับซาเอะเนี่ยแม่งต้องเป็นอัจฉริยะระดับปีศาจอยู่แล้วเว้ยว่ากันตามตรงนะซาเอะแม่งร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะครับกับอัจฉริยะระดับปีศาจนะอืมนะครับผม ต่อมากับไอคุไอคุเนี่ยน่าเสียดายเราผมอยากเห็นมากเลยสำหรับไอคุเวอร์ชันที่เป็น striker ใครไปรู้ไอคุที่เป็นเวอร์ชัน striker อาจจะเก่งพอๆกับอิซางิหรือลินเลยก็เป็นไปได้นะเออนะครับผมครับเพราะขนาดเป็นกองหลังเนี่ยคือแม่งก็สุดยอดมากอยู่แล้วนะครับแล้วตอนแรกไม่เป็น striker มาแล้วถ้าเกิดสมมติฝึกต่อแล้วก็ได้เข้า Blue Lock ตามที่มันบอกว่ามันอาจจะมีอนาคตที่ไกลมากเลยก็ได้นะครับผมถึงแม้ปัจจุบันก็ไกลมากอยู่แล้วนะเป็นกองหลังก็เก่งมากๆนะเป็นเขาเรียกอะไร ยู ยี่สิบอ่ากัปตันเลยใช่ไหมเออนั่นแหละนะครับผมก็นะไอคุแน่นอนว่าให้เรียนรู้โคตรไวไปเลยนะครับผมนะเพราะว่าโดยรวมสุดท้ายปอดฟุตบอลอะไรมันก็ดูจะเป็นคนปกติธรรมดาทั่วไปเนาะที่แค่บอกว่ามีพรสวรรค์นะแล้วพอมาเข้า Blue Lock เนี่ยแบบว่ามาเสริมใช่ไหมก็แสดงผลงานอย่างยอดเยี่ยมนะครับโดยการ unlock meta vision ซึ่งถือว่ามันจะดูเหมือนว่าจะมีอยู่แล้วนะครับผมแต่แต่ยิ่งการที่มันมีอยู่แล้วเนี่ยยิ่งจะทำให้เวอร์เข้าไปใหญ่นะเพราะว่าแปลว่ามึงไม่ต้องเข้า Blue Lock อ่ะแค่แบบว่าอยู่ในสนามปกติอ่ะมันก็เข้า meta vision ได้ซึ่งก็ boost ความอัจฉริยะขึ้นไปอีกนะครับก็เลยรู้สึกว่ามันต้องเป็นเรียนรู้โคตรไวอยู่แล้วแหละ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะครับผมนะแต่ที่ไม่ให้ระดับปีศาจไม่ใช่อะไรครับง่ายๆเลยเพราะว่าเอ่อ โดยรวมอ่ะมัน ยังไงซะมันก็เป็นคนที่น่าจะเล่นบอลมานานเข้าใจป่ะเออนะครับผมก็เลยรู้สึกว่าอ่ะมันยังอยู่เรียนรู้โคตรไวไปก่อนแล้วกันนะครับอารมณ์เดียวกับชิโดอ่ะเออนะครับผมต่อมานะครับกับคุนิงามิ คุนิงามิเนี่ยยากเหมือนกันคือมันล่วงหล่นไปแล้วอ่ะถามว่ามันเรียนรู้ไวไหมมันเหมือนเป็นการ force เรียนรู้มากกว่าว่ะเออ มัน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 เหมือนเป็นการ force อ่ะคือถ้าในด้านร่างกายมันนะผมบอกเลยว่าการ adapt ร่างกายแม่งคือแบบหนึ่งในตัวที่สุดที่สุดอย่างแน่นอนนะครับเพราะมันทนผ่านในพวกคอสนรกของเอโกะได้ใช่ป่ะเพื่อที่แบบว่าสร้างเป็นแบบโนเอลโนอาคนที่สองอ่ะ ฉะนั้นก็เลยยากว่ะคือถ้าด้านร่างกายอย่างเดียวมันเป็นแบบปีศาจอยู่แน่ๆนะครับปีศาจกล้ามเนื้อนะเออนะครับผมโทกิมิสึบอกมึงโดฉายากูไปนะ <laughs> เออนะแต่แบบมัน มันไม่ได้มาจากพรสวรรค์ของตัวเองอ่ะมันเหมือนแบบมันเป็นการ force ว่ะขอให้อยู่เรียนรู้เร็วใช้ได้ไปก่อนแล้วกันนะเพราะว่าสุดท้ายคุณนิงามิมันก็แพ้ชิโร่ใช่ไหมในตอนนั้นน่ะก็แปลว่าแบบว่ามันเตะและอีโก้มันตื่นอะไรได้ไม่ได้มากขนาดนั้นนะครับก็เลยรู้สึกว่าโดยรวมคุณนิงามิอ่ะให้มันอยู่เรียนรู้เร็วใช้ได้ไปก่อนแล้วกันนะเออนะครับผมต่อมานะครับกับอ่านี่นะครับกับเอ่อเซนโดอันนี้เนี่ยคือผมเหลือไว้เลยนะนะครับผมในหมู่ ยู ยี่สิบเนี่ยนอกจากไอคูก็เหลือเซนโดไว้นะเพราะว่ามันผ่านเข้ารอบมาแล้วก็เหมือนจะยังพอได้มีบทอยู่บ้างเล็กน้อยนะครับผมก็เลยรู้สึกว่าอ่ะมันก็เนี่ยเรียนรู้เร็วใช้ได้ไปนั่นแหละดีแล้วนะครับผมต่อมากับจิงอิริ จิงอิริเนี่ย เอ่อส่วนตัวให้มันอยู่สัก ผมลังเลระหว่างใช้ได้นะอาจจะส่งไปเป็นเพื่อนของคุณงามิไหม หรือว่าเราจะให้มันอยู่โคตรไวไปเลยดี ผมให้มันโคตรไวแล้วกัน ด้วยความที่ว่าเอ่อมันวิ่งเร็วอยู่แล้วใช่ไหมแล้วมันก็เอ่อขาเป็นอะไรไปใช่ป่ะสักอย่างที่แบบว่าเอ็นเหมือนเอ็นขาหรืออะไรสักอย่างมันนี่ผมไม่มั่นใจนะง่ายคือมันประสบเอ่อเอ่ออารมณ์แบบผิดพลาดนะครับผมขามันเลยแบบว่าใช้การเหมือนจะไม่ได้ไปประมาณหนึ่งนะครับ แล้วก็พอมันฟื้นตัวแล้วมันกลับมาวิ่ง เหมือนได้อิซึงิปลุกใจเนี่ย ก็รู้สึกว่ามันก็กลับมาวิ่งได้อีกครั้งใช่ไหมแล้วมันก็วิ่ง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 จากดูจากทรงเนี่ยคือ speed เนี่ยแม่งดูยากมากว่ามัน up หรือเปล่า ถ้า speed ด้วยความที่ว่าอีกอย่างคือ speed แม่งเป็นแบบความสามารถของคนเป็น ability แรกของคนที่แบบมันค่อยได้ติดตัวมากับเกิดอยู่แล้วนะครับ ก็เลยรู้สึกว่าเอาจริง ๆ มันก็อาจจะไม่ได้เรียนรู้ไวขนาดนั้นก็ได้นะ แค่ว่ามันเป็นแบบว่าเกิดมาพร้อมกับสมรรถภาพที่แบบว่าขี้โกงอยู่แล้วอะไรประมาณนั้นน่ะ เออ ใช่เพราะว่า เพราะว่า ผมว่ามันน่าจะเกิดมากับสมรรถภาพที่มันโกงอยู่แล้วมากกว่า มันไม่ได้นับเป็นการเรียนรู้ไง มันเป็นเหมือนแบบว่า วิ่งวิ่งไวมากๆเฉยๆนะครับ ถ้าจะมานับเรื่องการเรียนรู้มันน่าจะเป็นในส่วนของเรื่องไอ้นี่มากกว่า เรื่อง mindset มันนะครับที่กล้ามากขึ้นเรื่อยๆนะครับ แล้วก็ความมั่นใจเพิ่มสูงขึ้นเรื่อยๆนะ แล้วก็ในส่วนของอ่าล่าสุดก็จะเป็นอะไรนะ มุมทองคำอะไรประมาณนั้นใช่ป่ะที่ฟอร์มสูตรของตัวเองขึ้นมาได้ ฉะนั้นโดยรวมนะ เอ่อ ให้อยู่ ใช้ได้หรือโคตรไวไม่ตัดสินใจโคตรยากเลยจริงๆลีว่ากันตามตรง อ่าผมให้อยู่ โคตรไวไปแล้วกันนะโคตรไวไปแล้วกัน เพราะว่าสุดท้ายยังไงมันผ่านมาได้ถึงรอบเนี่ย แล้วดูจากการในนี่มันอ่ะอ่าที่มันเขาเรียกว่าอะไรนะอ่า create formula goal ของตัวเองขึ้นมาได้อ่ะอารมณ์เดียวกับบะโลอ่ะผมมองว่ามันก็เป็นตัวละครที่ค่อนข้างมี potential สูงอยู่ แต่ถ้าเทียบกับไอ้ที่เหลือ มันอาจจะไม่ได้สูงเท่าอะไรประมาณนั้นเนาะอืมนะครับผม มาต่อกันนะครับกับโอเคลินนี้ไปแล้วนะครับผมก็จะเป็นในส่วนนี่โนโนอาเป็นอันดับหนึ่งของโลกอ่ะมันก็ต้อง มัน แต่อายุมันก็เยอะประมาณนึงนะ ให้มันเรียนรู้โคตรไวไปก็แล้วกันอะใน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 ฐานะที่มันเป็นอันดับหนึ่งของโลกอ่ะคือมึงก็ต้องมีแบบว่าพรสวรรค์หรืออะไรบ้างหรอว่าอย่างเช่นเนี่ยสองเท้าใช่ป่ะมันก็น่าจะฝึกมาโดยตลอดอ่ะก็ถือว่าเรียนรู้โคตรไวไปก็แล้วกันนะครับผมต่อมานะครับกับไกเซอร์โออันนี้ก็ อันนี้นี่ผมส่วนตัวผมมองว่า คือมันเป็นตัวละครที่ถึงแม้ว่ามันจะถูกจัดอยู่ในประเภทเดียวกับอิซางิใช่ไหมที่เป็นพวกแบบ เรียนรู้เหมือนกันไม่ได้เป็นอัจฉริยะแบบลินอะไรอย่างนั้นหรือนางิอ่ะแต่แบบว่าอะไรแต่แบบว่า ไกเซอร์ ไกเซอร์ผมมองว่ามันก็ยังเหมือนจะได้เปรียบเพราะว่ามันใช้ไกเซอร์ Impact ได้ผมมองว่าไกเซอร์ Impact มันไม่ใช่สิ่งที่ใครๆจะฝึกก็ได้เว้ยผมมองว่า ในฐานะ mindset อ่ะมันเป็นอารมณ์เดียวกับอิซางิแต่ เรื่องด้านพรสวรรค์ที่มันติดตัวมันตั้งแต่เกิดเนี่ยอย่างเช่นการที่มันยิงลูกยิงที่แบบว่าตวัดขาได้เร็วที่สุดในโลกได้ ผมมองว่านั่นเป็นพรสวรรค์ที่ติดตัวมา ก็เลยรู้สึกว่าคือแม่งมีพรสวรรค์อยู่แล้วอะและแม่งก็เสือกต่อยอดพรสวรรค์ได้อีกอะพอมาเจอคู่แข่งแบบอิซางิอะเหมือนเคมีแม่งเข้ากันไงตามที่บอกแม่งคู่เกย์เอ้ยไม่ใช่ จะวกเข้าเรื่องนี้ได้นะครับ ก็นั่นแหละนะครับ มันพัฒนาได้ไวมากนะครับผมท่าใหม่ก็ออกมาเยอะนะครับ อย่างเช่นเอ่อ variation ต่างๆ พวกแบบ bicycle geyser impact อะไรเงี้ยที่แม่งตีลังกาแล้วก็เตะนะครับ หรือ Geyser Impact Magnus ที่เป็นท่าที่โคตรจะสุดยอดนะครับ โคตรเท่เลยนะ Meta Vision ก็ดูเหมือนว่าจะพัฒนาขึ้นเรื่อยๆนะครับ ระหว่างที่มาเล่นกับอิซางิใช่ไหมก็เลยรู้สึกว่า อ่ะ เอาวะ ให้มันอยู่อัจฉริยะระดับปีศาจไปก็แล้วกันนะครับ เพราะว่ามันก็เป็น New Gen สิบเอ็ด อีกคนนึงใช่ไหมก็รู้สึกว่ายังไงมันก็ต้องให้อยู่ tier นี้เท่านั้นแล้วว่ะนะครับสำหรับไกเซอร์นะครับ ต่อมานะครับกับเนส เนสคือเราก็ว่ามันก็